สวัสดีครับ และวันนี้คุณอยู่กับเคน เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการค้นพบครั้งใหญ่ในวงการไดโนเสาร์ขึ้นครับ นั่นก็คือการค้นพบรังตัวอ่อนและฝูงไดโนเสาร์นับร้อยตัวจากทวีปอเมริกาใต้ การค้นพบนี้ถือเป็นหลักฐานอายุเก่าแก่ที่สุดที่บ่งบอกได้ว่าไดโนเสาร์เหล่านี้มีพฤติกรรมการรวมฝูงที่สลับซับซ้อน ส่วนเนื้อหาที่มาที่ไปของข่าวนี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา งานวิจัยนำทีมโดยเดียโก พอล จากพิพิธภัณฑ์บรรพชีวินวิทยาพาตาโกเนีย อาร์เจนตินา ได้ตีพิมพ์งานวิจัยลงในวารสารเนเจอร์ เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการรวมฝูงอันซับซ้อนของซอโรพอโดมอฟ หรือไดโนเสาร์ซอโรพอดแรกเริ่ม ไดโนเสาร์ซอโรพอโดมอฟ หรือที่ถูกเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่าโปรซอโรพอด คือกลุ่มของไดโนเสาร์กินพืชขนาดกลางถึงใหญ่ ที่อาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคไทรแอสซิก ถึงต้นยุคจูราสสิก ส่วนมากมักเดินสองขา โดยพวกมันถือเป็นทายาทสายตรงของไดโนเสาร์ซอโรพอดสี่ขาคอยาวหางยาวที่เราคุ้นเคยกัน โดยพวกโปรซอโรพอดได้อาศัยอยู่ในช่วงจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้ พวกมันอาศัยอยู่บนโลกยาวนานถึง สี่สิบ ล้านปี อย่างไรก็ตาม ชีววิทยาและพฤติกรรมของพวกมันยังไม่เป็นที่เข้าใจได้ดีมากนักเท่ากับพวกซอโรพอดยุคหลังพฤติกรรมการวางไข่ของซอโรพอดอย่างไทแทโนซอร์และฝูงที่ประกอบด้วยวัยเยาว์โดยเฉพาะของอาลาโมซอรัสและดิปโลโดคอยจากอเมริกาเหนือได้เสริมสร้างความเข้าใจของเราต่อพฤติกรรมการรวมฝูงของสัตว์เหล่านี้มากกว่าพวกโปรซอโรพอดจนกระทั่งงานวิจัยนี้ได้เสนอการค้นพบเพิ่มเติมของซอโรพอโดมอฟพอลและคณะได้รายงานการค้นพบแหล่งทำรังเพิ่มเติมของมุสซอรัสพาตาโกนิคัสจากหมวดหินลากูน่าโคโลราดา ประเทศอาร์เจนตินาที่มีไข่กว่า หนึ่งร้อย ฟอง และมุสซอรัส หกสิบเก้า ตัวอยู่ในบริเวณเดียวกันนี้ และที่น่าสนใจคือไดโนเสาร์ซอโรพอโดมอฟเหล่านี้สมบูรณ์อย่างมาก โดยมีทั้งซากโครงกระดูกของมุสซอรัสตั้งแต่ตัวอ่อน วัยเด็ก วัยรุ่น และพวกโตเต็มวัยตายอยู่ด้วยกัน ก่อนหน้านี้ แหล่งขุดค้นนี้เคยมีการค้นพบมุสซอรัสมาแล้วถึง สิบเอ็ด ตัว นี่จึงเป็นการค้นพบเพิ่มเติมครั้งใหญ่เลยทีเดียว สำหรับในส่วนของไข่ ไข่ในรังของมุสซอรัสมีประมาณรังละ แปดถึงสามสิบ ฟอง แต่ละรังมีระยะห่างระหว่างกัน ลักษณะของรังเป็นหลุมทรงยาว สร้างจากดินละเอียด และไข่วางตัวซ้อนกัน สองถึงสาม ชั้นด้วยกัน วัยแรกเกิดที่เพิ่งฟักออกจากไข่ของมุสซอรัสที่พบในรัง มีขนาดเพียง เจ็ดสิบ กรัมเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากวัยโตเต็มที่ ที่หนักถึง หนึ่งจุดห้า ตันเป็นอย่างมาก บ่งบอกว่าพวกซอโรพอดมอฟมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และการค้นพบครั้งนี้ยังได้เปิดเผยโครงกระดูกของมุสซอรัสวัยเยาว์เพิ่มเติม ที่หนัก แปดถึงสิบ กิโลกรัม อยู่ห่างออกไปจากรังเพียง ห้าสิบ เมตร โดยพวกมันตายและถูกกลบฝังในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นไปได้ว่าพวกมันอาจไม่สามารถมีชีวิตรอดผ่านปีแรกไปได้ และในบริเวณเดียวกันนี้ มุสซอรัสวัย subaldull หนัก หนึ่งร้อยหก ถึง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ที่มีช่วงอายุอยู่ระหว่าง หนึ่ง ปีถึงโตเต็มวัย ก็ได้ถูกค้นพบในบริเวณเดียวกันนี้ และท้ายที่สุดตัวเต็มวัยหนัก หนึ่งจุดห้า ตัน ก็ถูกค้นพบในบริเวณรังเช่นกัน แถมยังตายใกล้กันอย่างมาก ในท่าคล้ายจะเล่นมวยปล้ำกันเลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าการค้นพบสัตว์ต่างวัยจำนวนมากเกาะกลุ่มอยู่ด้วยกัน ก็ย่อมสะท้อนพฤติกรรมบางอย่างของไดโนเสาร์เหล่านี้ การอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิดอาจแสดงให้เห็นว่ามุสซอรัสได้มีการคงไว้ซึ่งพฤติกรรมการเกาะกลุ่มกันตลอดช่วงวัยที่มันเจริญเติบโต โดยสังเกตได้จากสัตว์วัยรุ่นและวัยเยาว์ที่เข้ามามีบทบาทในพื้นที่ทำรังเช่นกัน ไม่ใช่มีเพียงแค่พวกโตเต็มวัยมาวางไข่เพียงฉาบฉวยอย่างเดียว อย่างไรก็ตาม ในแต่ละวัยก็จะมีกลุ่มของมันเอง เช่น พวกโตเต็มวัยอยู่กับพวกโตเต็มวัย วัยเยาว์เกาะกลุ่มกับพวกวัยเยาว์ นี่แสดงให้เห็นว่ามุสซอรัสมีพฤติกรรมที่ซับซ้อน โดยเกิดการรวมฝูงแบ่งแยกตามช่วงวัยชัดเจน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มักเกิดในสัตว์ที่มีวัยเด็กและวัยโตเต็มวัยที่มีรูปร่างต่างกันมากๆ โดยพฤติกรรมการกินอาหาร มักจะแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงวัย นักบรรพชีวิตวิทยาสังเกตเห็นลักษณะของขา และจุดศูนย์รวมมวลของมุสซอรัส โดยในวัยเด็กขาหน้าของมันจะยาว เหมาะแก่การเดินสี่ขา แต่เมื่อมันค่อยๆโตขึ้น ขาหลังของมันจะยาวกว่าขาหน้า และจุดศูนย์รวมมวลจะเคลื่อนที่ไปข้างหลัง ทำให้ต้องยืนสองขาเป็นหลัก ส่งผลให้การกินอาหารจึงเป็นคนละประเภทกันแล้ว โดยพวกตัวเต็มวัยจะกินอาหารที่อยู่สูงกว่ามาก อย่างไรก็ตาม การที่พวกมันถูกค้นพบในแหล่งทำรังเดียวกัน แสดงให้เห็นว่า แม้การกินและช่วงอายุที่แตกต่างกัน พวกมันก็ยังคงไว้ซึ่งการติดต่อสื่อสารที่เหนียวแน่นภายในฝูงใหญ่ สาเหตุการตายร่วมกันของไดโนเสาร์เหล่านี้ นักวิจัยคาดว่าอาจเกิดจากเหตุการณ์ธรรมชาติ โดยมุสซอรัสที่เข้ามาทำรังในบริเวณเดิมปีแล้วปีเล่า ในฤดูแล้ง พวกมันจะเลือกบริเวณที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึงใกล้ทะเลสาบที่มีดินลมหอบนุ่มๆ เพื่อขุดทำรัง ถ้าหากโชคร้าย บางปี น้ำในที่ราบลุ่มอาจหนุนสูงขึ้นไวกว่าปกติ ฆ่าชีวิตลูกไดโนเสาร์ตั้งแต่ยังไม่ออกจากไข่ หรือบางปีอาจมีพายุฝุ่นละอองที่พัดเอาทรายแป้ง และเถ้าภูเขาไฟเข้ามากลบฝังบริเวณพื้นที่ทำรังของมัน สังเกตได้จากหินทรายแป้งปนเนื้อหินทัฟในชั้นหินเดียวกัน นับเป็นโชคร้ายของมูซอรัส แต่กลับเป็นโชคดีของนักบรรพชีวินวิทยานั่นเอง เนื่องจากมูซอรัสเป็นซอโรพอโดมอร์ฟแรกเริ่ม ดังนั้นเราจึงทราบได้ทันทีว่า พฤติกรรมอันสลับซับซ้อนของไดโนเสาร์กลุ่มนี้ได้มีมานานแล้วตั้งแต่ต้นยุคจูราสสิก และนี่ก็ไม่ใช่หลักฐานแรกที่ยืนยันพฤติกรรมนี้ โดยการทำรังเป็นกลุ่มได้ถูกพบในซอโรพอโดมอร์ฟสกุลลูเฟิงโกซอรัส และมาโซสปอนเดลัส ซึ่งทั้งสามชนิดเคยมีบรรพบุรุษร่วมกันตั้งแต่ช่วงปลายยุคไทรแอสซิก นั่นแปลว่าพฤติกรรมการอยู่เป็นฝูงที่ซับซ้อนอาจมีตั้งแต่ปลายยุคไทรแอสซิกเลยทีเดียว นักบรรพชีวินวิทยาคาดว่า การอยู่ร่วมกันเป็นฝูงใหญ่อาจส่งผลให้ไดโนเสาร์กินพืชเหล่านี้ ประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตได้ โดยวิธีการอยู่รวมกันเป็นฝูงจะช่วยปกป้องวัยเด็กให้มีเวลาเจริญเติบโต และช่วยให้พวกมันเคลื่อนที่หาอาหารได้ในบริเวณกว้างและยาวนาน สอดคล้องกับรูปแบบร่างกายที่ต้องการพลังงานสูงของซอโรพอโดมอร์ฟ ดังนั้นการอยู่ร่วมกันเป็นฝูงที่สลับซับซ้อน จึงเหมาะสมสำหรับการอยู่รอดของพวกมัน การค้นพบโครงกระดูกและไข่จำนวนมากของมูซอรัสครั้งนี้ จึงแสดงให้เห็นว่า พฤติกรรมของไดโนเสาร์ซอโรพอโดมอร์ฟนั้นมีการอยู่ร่วมกันเป็นฝูงใหญ่ หลากหลายช่วงวัย การอยู่รวมกันยังสามารถเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของไดโนเสาร์วัยเด็กเพื่อให้เติบโตและแพร่กระจายตัวออกไปอย่างกว้างขวาง และอาจมีผลต่อการวิวัฒนาการให้พวกมัน ได้กลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์และสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไดโนเสาร์ซอโรพอด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสาระดึกดำบรรพ์ในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกชอบ และอยากจะแบ่งปันเนื้อหาดึกดำบรรพ์เพิ่มเติม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง มิสเตอร์ DinoDigger นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมแวะเวียนไปที่เพจ Facebook มิสเตอร์ DinoDigger ด้วยนะครับ ทางเรามีสินค้าเล็กๆน้อยๆจากช่องนะครับ เป็นเสื้อยืดลายไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งผมเป็นคนวาดเองทั้งหมดเลย รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox เข้าไปยังตัวเพจโดยตรงได้เลยนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะครับ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย